วันนี้เพมีรถเข้าใหม่ค่ะ รถรุ่นนี้บอกเลยว่าน่าใช้แห่งปี สองพันยี่สิบห้า ด้วยนะคะ คันนี้ค่ะรถเพิ่งออกได้ไม่กี่เดือนเท่านั้นนะคะ หายจากป้ายแดงไปเกือบเกือบสามแสนกว่าบาทเลยนะคะ เป็นรุ่นอะไรไปไม่ได้เลยนอกจาก Toyota New Camry คันนี้ค่ะ ตอนนี้ค่ะ ออปชั่นรุ่นย่อยของเพ่ยนะคะ เป็นตัว เอช อี วี นะคะ Premium Luxury ค่ะ ป้ายแดงอยู่ที่หนึ่งล้านแปดแสนกับอีกหลักพันนะคะ วันนี้มาในราคาของเพ่ยนะอยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นบาทเอง คันนี้ได้ปีคศยี่สิบห้า ตรงนะคะ จดทะเบียนในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เดี๋ยวเพ่ยจะพาไปดูกันนะคะ ว่าทำไมเพ่ยถึงบอกว่ารถรุ่นนี้น่าใช้ยังไงไปกันดูนะคะ คันนี้ได้กล้องรอบคันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้มีการปรับดีไซน์นะ ปรับมอเตอร์มาแล้วเรียบร้อยนะคะ มอเตอร์ภายในนะคะ ใช้พละกำลัง สอง เท่าเลย จากเดิมใช้เพียงแค่เท่าเดียวค่ะ และตัวนี้แบตเตอรี่นะคะ เปลี่ยนเป็นใช้ลิเธียมไอออนแล้วเรียบร้อยค่ะ ตัวนี้มีการปรับช่วงล่างค่ะ ที่ลดแรงเสียดทานให้ความนุ่มละมุนมากกว่าเดิมค่ะ รุ่นนี้รุ่นท็อปสุดค่ะ ได้ตัวกล้องรอบคันด้วย และมิติตัวถังบอกเลยว่ายังเหมือนเดิมนะคะ คือไซส์เป็น Luxury Size นะคะ มาพร้อมกับนี่เลยค่ะ ล้อแม็กตรงรุ่นนะคะ และแม็กยางเป็น Bridgestone ขอบ สิบแปด ด้วยค่ะ รุ่นนี้เป็น เอช อี วี ที่บอกเลยว่าเป็นน่าใช้แห่งปีนี้มากๆเลยนะคะ และที่สำคัญค่ะ ตัวนี้ค่ะรุ่นท็อปที่สุดค่ะ มาพร้อมกับ Warning Blind Spot ค่ะ และออปชันที่จัดแน่นจัดเต็มอีกนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ มาถึงมิติตัวถังด้านหลังกันเลยนะคะ ถ้าถามว่ารุ่นนี้นะ มิติตัวถังได้ถึง สองพัน กว่าๆเลยนะคะ ด้านหลังค่ะ มาพร้อมกับโลโก้ Camry นะคะ ที่สวยงามและตะโกนแบบสุดๆเลยนะคะ เดี๋ยวให้เปิดด้านหลังให้ดู นี่ ตัวนี้สามารถเปิดนะด้วยอัตโนมัตินะคะ แต่ว่าการปิดยังปิดแบบ manual มืออยู่นะคะ ถามว่าด้านหลังสามารถเก็บสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะพอสมควรค่ะ สภาพโครงสร้างเพ่ยอาจจะไม่พูดถึงแล้วนะคะ เพราะว่ารถของเพ่ยค่ะ แน่นอนเลยว่ามีใบตรวจสภาพเกรด ห้า ดาวทุกคันค่ะ เดี๋ยวเพ่ยพาไปดูนะ ด้านหลังตัวนี้กันดีกว่าเอามานะ ตัวนี้ค่ะมาพร้อมกับนี่เลยอุปกรณ์นะคะ ในการปะยางฉุกเฉินค่ะ รถรุ่นใหม่ๆ เขาจะลดมิติตัวถังลงนะคะทำให้น้ำหนักรถนะคะ เบาขึ้นนะคะ และสามารถขับขี่อย่าง smooth ได้มากกว่าเดิมเลยนะคะสำหรับ Camry ตัวนี้นะคะ ออปชันที่ต่างจากรุ่นก่อนๆนะคะ มีอยู่หลายจุดด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะหนังค่ะ ตัวนี้เป็นเบาะหนัง soft smooth นะคะ เป็นตัวแบบเบาะหนัง touch นิ่มมากๆเลยนะคะ และตัวนี้ค่ะนี่คอนโซลกลางด้วยความที่เขาเป็นรุ่นท็อปสุดนะคะ ก็จะมีฟังก์ชันตรงกลางใส่มาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ ตัวนี้เป็นหลังคา panoramic แบบสลูปแบบเต็มบานแบบเต็มระบบเลยนะคะ และที่น่าสนใจมากกว่านั้นต้องบอกเลยว่าถ้ารุ่นท็อปสุดเท่านั้นถึงจะมีมาให้นะคะ ตัวนี้ค่ะมาพร้อมกับตัว ปรับนะเบาะนะคะ นี่ปรับยืดนะคะสำหรับคนตัวเล็กได้เลยนะคะ นี่ section ตัวนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นี่ section ตรงเบาะตรงนี้นะคะ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับนี่เลยค่ะพวงมาลัยนะคะ ในการปรับยืดแบบไฟฟ้านี่ไม่ต้องใช้แบบ manual มืออีกต่อไปค่ะ และตัวนี้ค่ะมาพร้อมกับ Paddle Shift ปรับ Speed Cruise Control นะคะ แล้วก็หน้าจอกลางขนาดใหญ่นะคะ ใส่ T-Connect มาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ สามารถใช้งานระบบขับขี่กับเกียร์ ซี วี ที นะคะ มาพร้อม Eco Mode Normal Mode และ Sport Mode หรือว่าจะเป็น อี วี ได้เลยนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับแรงม้า สองร้อยยี่สิบเจ็ด แรงม้า มีการปรับแรงม้ามากขึ้นกว่าเดิมมากๆเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้บอกเลยว่าใครที่อยากสัมผัสความนุ่มความ smooth สไตล์ Luxury Premium นะคะ ภายใต้แบรนด์ Camry นะคะ ต้องบอกเลยว่าต้องมาลองที่วินหนึ่งหกแปด คาร์เซ็นเตอร์เพราะว่าคันนี้เลขไมล์ไปแค่ หมื่น โลเท่านั้นค่ะ ใครที่สนใจสามารถ add ไลน์ด้านล่างนะคะ หรือว่าขอรายละเอียดเพิ่มเติม รูปภาพเพิ่มเติม ค่างวดการผ่อนการดาวน์เพิ่มเติมได้ที่น้องแอดมินคนสวยได้เลยค่ะ